สวัสดีค่ะ เจอกันแล้วค่ะ คลิปนี้ค่ะ เจ๊กรลำเพลิน Official สนั่นหวั่นไหว อย่าลืมกดใบมะกรูด ใบตะไคร้ ใบหัวข่า ตะขิง และใบบักนาวนั่นเลยค่ะ เจอกันแล้วค่ะคลิปนี้ ไป เจ๊กรจะพาไปเบิ่งชมบรรยากาศตั้งเวที เมื่อคืนนี้ก็เป็นคณะเสียงอีสานนะคะ แต่มีพ่อใหญ่นี่เพิ่นหลงทางค่ะนี่ เพิ่นเบิ่งเสียงอีสานแล้วเมื่อคืนมันไปบ่ถืกค่ะนี่ หลงทาง เพิ่นหลงบ้าน เพิ่นนั่งตั้งแต่เช้าตั้งแต่คืนพุ้น ถามไปเลยก็บ่ไปนี่ นั่นแหละค่ะ เพิ่นหลงบ้านถามไปก็บ่ปาก ว่าอยู่บ้านใดบ้านใดก็บ่ปากค่ะ เพิ่นไปปากแล้วเพิ่นไปบอกกับพญานาย กับพญานายถามก็บ่ปากค่ะ มาแล้วอยู่พระประแดงอาเขตเด้อค่ะ แฟนคลับ FC จะมาให้กำลังใจแฟนคลับสาวน้อยเพชรแพงนั่นเด้อค่ะ โอ้ เมื่อคืนกัน เจ๊กรอยู่หน้าเวทีน้อยก็ลุยตมสนั่นหวั่นไหวค่ะ เมื่อคืนนี่ค่ะ มีแต่ขี้ตมค่ะ แล้วก็มาให้กำลังใจเลยค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนติดตามกดช่องเจ๊กรแล้วค่ะ เจ๊กรลำเพลิน Official ค่ะ นี่โตกินไม้ค่ะนี่ นอนหลับบ่ยอมลุกค่ะ <laughs> โตกินไม้แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ตั้งเวทีแล้วค่ะนี่ ที่พระประแดงอาเขตนะครับ ที่สามเลยอ่ะ พระประแดงอาเขตแล้วก็สิไป มื้ออื่นก็สิไป ยังเกาะ อำเภอท่าเรือเกียงหมู่ที่นี่แหละค่ะ มันจะไปถ่ายละครช่องวันค่ะ พนักงานก็แข็งแรงเก่งเก่งค่ะนี่ บ่มีฝนหรอกค่ะ เพราะฝนไปแล้วตั้งแต่คืนแล้วนี่ อากาศดีค่ะ วันนี้อากาศดี ลมบอยๆ พัดหมอยแวะๆ ค่ะ นี่ครับ ฝนเหล็กลงแล้วตั้งเวทีค่ะ ทีมงานสายจวดครับ
น้ำแห้งจะว่าบกจะว่าแห้งเบิดเลย
คือน้ำขนมจีนน่ะ
ค่ะ
เป็นน้ำขนมจีนดิ
เป็นน้ำขนมจีนบ่เฮ็ดป่น
นั่นได้กินป่นแล้ว นายว่าได้กินป่นแล้ว เลยไปเอิ้นนายมาเบิ่ง แม่นุ้ยจัดให้มื้อนั้น มาถามว่าเพิ่นอยากกินป่น แม่นุ้ยเลยจัดให้ป่นปลานิล <laughs> นะคะ ป่นปลา ไปแหลมอ่อมเนื้อแล้ว ทางแม่ครัวมันป่นละค่ะ ป่นปลานิล
อันนั้นที่ตำเลยบ่ โอ้โห ล้างดอกครับ
มีขนมจีนกันเหลือ ป่นปลานิลใหญ่ค่ะ อากาศดีค่ะ อากาศมื้อนี้ปลอดฝนค่ะ เมื่อคืนก็ไปทีมงานกับเสียงอีสาน ทางเวที สาวน้อยเก็บของมา พ้อเสียงอีสานเก็บของพอดีค่ะ ทีมงานสายจวดกำลังเก็บของลงเหล็กลงหยังค่ะ ครับ มื้อแลงอย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
10 บาทเนี่ย เศษเงินแสนไปใส่
คือว่าไปถ่ายเก็บตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งมากิน นี่แหละครับ มาแล้ว ทางเวทีเป็นบาร์ เป็นงานวันแรงงานแห่งชาติครับ เพิ่นจัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ซึ่งก็ไปทีมงานเสียงอีสาน วันที่ 29 ของวันที่ 8 พฤษภาค่ะนี่ นาย นาย ผมกำลังป่นปลานิลใหญ่ ผมกำลังป่นปลานิลใหญ่กับส้มผักกำลังแล้ว เพราะว่านายต้องการพอดี ได้แล้ว ตำใส่นั่นแล้ว ปรุงแล้ว อีนาย นี่แหละค่ะ มาแล้วอย่าลืมมาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พากันลงเหล็กลงหยังแล้วก็จะกินข้าวแล้วครับ แม่ครัวกำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ อยู่สามแยกพระประแดงอาเขตแล้วค่ะ ทางพระประแดงทางฝั่งธนทางดาวคะนอง ทางพระรามสองอย่าลืมมาให้กำลังใจนะค่ะมื้อแลงค่ะ แต่วันที่4ก็จะไปถ่ายละคร วันที่5กับ ส่วนวันที่5หมอลำก็ไปเล่นในมีคอนเสิร์ต แต่ก่อนก็ถ่ายละครแล้วเราก็จะ เก็บของกลับภาคอีสาน ภาคอีสานแล้วก็จะวันที่6ก็เล่นอยู่บ้านโพนค่ะ วันที่7ก็เล่นอยู่สตึกค่ะ มีค่าน้ำแข็งหลายๆครับ
กูพ่อใส่แค่เดียว
งานวันแรงงานแห่งชาติครับ
พวกนี้ร้อยนึงได้ใส่ไปเป็นใบหมกเลย มันมีเงินเลยมีแต่ใบหมกคนแล้วไม่เจ้า
อืม มากินแกวหรือมากินข้าวครับ กินไปข้าวเช้า
เขายังบ่ทันเอาเขากำลังไอ้อันนั้นเฮ็ด
เพิ่นกำลังเฮ็ด
น้ำ
กำลังสิแล้วค่ะ
ขนมกินไปตำบักทั่วนะบักทั่วเหี่ยวซื้อแต่บ้านว่าสิตำก็เลยแซ่
แม่ล่ะมันแดด
ว่า มีสิ่งมาลาบที่เราว่านี่เดี๋ยวนี้
มันร้อนมันร้อนเลยมันก็เหี่ยวซะ นี่ล่ะค่ะลงเหล็กเรียบร้อยแล้วค่ะ เการถออกแล้วตั้งไว้ที่สวดๆเขาจะใส่ราคา มาแล้วแฟนคลับ FC แถวพระประแดงพระรามสองสุขสวัสดิ์ แถวสมุทรปราการอย่าลืมนะคะมาแรงมาให้กำลังใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดใบบักกรูดใบบักนาวใบตะไคร้ให้เจ๊กรลำเพลิน Official นะคะ ไม่ลืมเลยค่ะ หืม ฮะ เปิด เปิดประตูใส่น้ำแข็ง เบิ่งแล้วมันมีหลายบ่ซั่นบ่ไปใส่จักหน่อยอยู่หน้ารถ อยู่หน้ารถนะ พลาสติกเสียไปอยู่ข้างในพุ่นล่ะ มีลูกค้าบั่มเขายังครับเพราะมันจัดงาน ใหญ่แล้วค่ะ เข้าไปเลยโอเค เมื่อคืนก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่มาให้กำลังใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนค่ะอยู่สนามกีฬาตู่ประเทศนี้ค่ะ เมื่อคืนนี่คนก็หลายอยู่ค่ะ <coughs> มันจะจัดงานก็ตั้งเวทีทางพู้นค่ะ มื้อนี้ปีนี้เป็นปีแรงงานเพิ่นจัดงาน ก็เลยได้ไปตั้งฝั่งทางนี้ค่ะ คนละฝั่ง น้ำแข็งเอาไป น้ำแข็งเอาไป ไปไหนคือว่าเพิ่นหลงบ้าน
จักแล้ว อยู่ก็บ่จักแล้วผู้เฒ่า
เพิ่นมานั่งกอจอยนี่ ไปไหนกลับบ้านก็บ่กลับ ถามก็บ่ปาก ไปไหนมาตามหาอันพี่ชายเพิ่น พี่ชายเพิ่นอยู่นี่แม่ สินั่งอยู่นี่ มื้อเช้าไปไส ตามหาพี่ชายค่ะ พี่ชายเสีย
เออ นี่เขาสิ
เดี๋ยวไปไหนแบบนี้ นี่ ใส่ มาทีมงานสายตรวจค่ะ กำลังเร่งแล้วค่ะ เร่ง เร่งค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ปิ้งหมูป่ะป๊า
ปิ้งหนู หมู หนู
หนูผมไม่กิน กินแต่หมู
อ้าว บ่กินหนูก็ บ่กินหนูเขาสิ เขาก็ว่าหนูแซ่บ เขาว่าหนูแซ่บ อยู่ก็กิน บ่กิน กล้ากิน นี่แหละค่ะ ทีมงานสายตรวจค่ะ กำลังเร่งค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณแฟนคลับ FC นะคะ วันที่ 4 มื้ออื่นก็ไปถ่ายละคร วันที่ 5 ก็จะมีคอนเสิร์ตในกรุงเทพฯ ตอนเวทีคอนสาวน้อยครับ ยังอาจจะกลับภาคอีสาน ไปเล่นอยู่บ้านโพงวันที่ 6 ค่ะ ก็บ่ได้พักแล้วค่ะ พักมื้อนี้ เข้ามาบ่ได้พักแล้ว เดินทาง อยู่เกตอยู่สตึกไปเรื่อยๆ ค่ะ บัดนี้ก็สิประมาณวันที่ 25 พุ้นล่ะค่ะ จั่งค่อยจะได้ลงมาใหม่อีกค่ะ จนว่าฮอดเดือนมิถุนา ปลายเดือนมิถุนากรกฎาพุ้นล่ะค่ะ จั่งค่อยจะได้ปิดวง แล้วสิปิดว่าบ่ มื้อไปถ่ายละคร
ถ่ายละคร ถ่ายใส่แล้วครับ เวทีต่างบ่
ต้อง
ต่างรถบ่
ปทุมธานี ไม่ได้ดิ ไม่ได้ ถ้าเราเงิน แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรแพง และเริ่มกดกระดิ่ง กดใบมะกรูด ตะไคร้ ใบหัวหอมให้เจ๊กรลำเพลิน Official ด้วยค่ะ อันนี้พากันไปหากินข้าวค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รับฟังรับชมค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามเจ๊กรลำเพลิน Official อย่าลืมกดกระดิ่ง กดใบมะกรูด ใบหอมหอม ตะไคร้ ใบมะกรูดให้เจ๊กรนะคะ อย่าลืมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย